สมเด็จพระอมรินทรา มเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ ก็ว่ากันว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่เป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีเนี่ย ไม่ว่าท่านจะมีวาสนาบารมีสูงส่งเพิ่มพูนขึ้นยังไงก็ตามเนี่ย ท่านเนี่ยยึดมั่นในผัวเดียวเมียเดียวครับ ซึ่งฟังดูก็ดูแปลกไปกับสังคมไทยในยุคนั้นนะครับ ซึ่งผู้ชายเนี่ยมักจะมีหลายเมียเป็นเรื่องปกติครับ หลักฐานที่แสดงก็คือว่าพระราชโอรสธิดาทั้งสิบพระองค์ที่ประสูตินอกเศวตฉัตร คือตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะขึ้นครองราชย์เนี่ย ล้วนประสูติแด่สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเพียงพระองค์เดียวครับ แต่เรื่องนี้ก็อาจเป็นได้เพราะว่าอุปนิสัยสำคัญของสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี หรือว่าท่านผู้หญิงนาคเนี่ย ซึ่งเป็นที่ร่ำลือกันว่าท่านขี้หึงเป็นที่สุดครับ จนมีคำเปรียบเทียบติดปากว่ามเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ เรื่องราวเหล่านี้นี่เป็นมาอย่างไง และสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีนั้น ทรงเป็นมเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือจริงแค่ไหนเนี่ย วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ของพระองค์ พระมเหสีในรัชกาลที่หนึ่งพระองค์นี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้มาจากหลายบทความนะครับ ทั้งบทความของคุณประดิวรดาบวรศักดิ์ ของคุณสันสนีวีระสินชัย แล้วก็ของคุณปรามินทร์เครือทอง รวมถึงในหนังสืออีกหลายเล่มทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยมีพระนามเดิมว่านาคนะครับ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งอยุธยานะครับ ท่านเป็นพระธิดาของพระชนกทองณบางช้างครับ แล้วก็สมเด็จพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารีนะครับ ซึ่งมีพระนามเดิมว่าสั้นครับ เป็นคหบดีเชื้อสายมอญนะครับ ทั้งสองก็เป็นญาติใกล้ชิดกันนั่นแหละครับ สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยมีพระภรดาและก็พระคินีก็คือมีพี่ๆน้องๆนะครับ ร่วมพระชนกพระชนนีทั้งสิ้นในสิบคนครับ ทุกคนเนี่ยล้วนได้รับพระราชทานยศเป็นเจ้าคุณนะครับ คนแรกคือเจ้าคุณหญิงแวนครับ บางแห่งก็เรียกว่าแว่นนะครับ คนที่สองคือเจ้าคุณหญิงทองอยู่ครับ คนที่สามคือเจ้าคุณชายชูโตครับ เจ้าคุณชายชูโตเนี่ยเป็นต้นราชนิกูลชูโตนะครับ คนที่สี่คือตัวท่านครับ คือเจ้าคุณหญิงนาคครับ หรือต่อมาก็คือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เพราะท่านเนี่ยอภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งครับ คนที่ห้าคือเจ้าคุณชายแตง คนที่หกก็คือเจ้าคุณหญิงชีโพครับ คนที่เจ็ดคือเจ้าคุณชายภู คนที่แปดคือเจ้าคุณหญิงเสม คนที่เก้าคือเจ้าคุณพระราชพันนวลครับ เรียกกันว่าเจ้าคุณโตนะครับ และคนที่สิบคือเจ้าคุณหญิงแก้วครับ เป็นต้นราชนิกูลณบางช้างครับ ในพระราชนิพนธ์ปฐมวงศ์นะครับ ระบุว่าคุณนาคเนี่ยเป็นคนมีสิริโฉมงดงาม เป็นที่ร่ำลือครับ และก็เมื่อข้าหลวงสอดแนมของสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์กษัตริย์แห่งอยุธยาเนี่ยกราบบังคมทูลให้ทรงทราบเนี่ยก็จึงรับสั่งให้กรมมหาดไทยเนี่ยออกท้องตรานะครับ เพื่อสู่ขอมาเป็นนางในของพระองค์ครับ แต่ว่าพระชนกพระชนนีและก็พระประยุรญาติเนี่ยไม่สมัครใจนะครับ ก็เลยขอให้สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ก็คือนายทองดีครับ ซึ่งเป็นบิดาของนายทองด้วงเนี่ย ซึ่งขณะนั้นดูแลการออกท้องตราในกรมมหาดไทยนะครับ ขอให้ช่วยเหลือป้องกันแก้ไขให้ด้วยครับ สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก หรือว่านายทองดีเนี่ยก็จึงขอให้ข้าหลวงเนี่ยช่วยกราบบังคมทูลว่าตนเองเนี่ยได้สู่ขอนาคให้กับบุตรชายที่สี่ซึ่งเป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี ก็คือนายทองด้วงนะครับ ได้นัดหมายวันวิวาไว้แล้วครับ เมื่อพระเจ้าอยู่หัวคือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ทรงทราบ ก็พระราชทานพระอนุญาตครับ หลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีคือนายทองด้วงก็ได้คุณนาคมาเป็นภริยาในครั้งนั้นแหละครับ ต่อมาในปี สองพันสามร้อยสิบ ครับ พม่าก็ตีกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับ หลวงยกกระบัดก็จึงตัดสินใจเนี่ยอพยพครอบครัวเข้าไปอยู่ในป่าครับ เพื่อหนีภัยสงครามก่อนนะครับ ในระหว่างนี้คุณแก้วซึ่งเป็นพี่สาวของหลวงยกกระบัดหรือว่าในทองด้วงเนี่ยได้ให้กำเนิดธิดาครับ ชื่อว่าบุญรอดครับ ซึ่งธิดาของคุณแก้วที่ชื่อว่าบุญรอดเนี่ยต่อมาคือสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สองนะครับ ต่อมาเนี่ยครั้นพระยาวชิรปราการหรือว่าต่อมาคือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยได้รวบรวมกำลังขับไล่พม่าออกไปหมดแล้วเนี่ยก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ครับ หลวงยกกระบัดก็จึงได้อพยพครอบครัวเนี่ยกลับมาภูมิลำเนาเดิมครับ และในช่วงนี้เองครับที่คุณนาคเนี่ยให้กำเนิดบุตรคนที่สี่ครับที่ชื่อว่าฉิม ซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่สองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลวงยกกระบัดก็กลับเข้ารับราชการอยู่กับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครับได้รับพระราชทานเลื่อนบรรดาศักดิ์ต่อมาจนเป็นพระยามหากษัตริย์ศึกในเวลาต่อมานะครับ จริงๆแล้วความขี้หึงของสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เมื่อครั้งยังทรงเป็นท่านผู้หญิงนาคภริยาของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ย เป็นที่กล่าวขานของคนสมัยนั้นนะครับ มาจนถึงสมัยนี้เลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณนวลซึ่งเป็นน้องสาวของท่านนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่นอกจากจะทำให้เห็นถึงความขี้หึงของท่านแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ทำให้สมเด็จเจ้าพระยาโกรธมากที่สุดอีกด้วยนะครับ เรื่องนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับเล่าเกร็ดเกี่ยวกับความขี้หึงของคุณหญิงนาคเอาไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้นะครับท่านเล่าอย่างนี้ครับบอกว่าเหตุเกิดเมื่อครั้งกรุงธนบุรีครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งตอนนั้นยังเป็นเจ้าพระยาจักรีเนี่ยกลับจากราชการสงครามครับคุณหญิงนาคก็นั่งคอยรับเจ้าคุณอยู่บนเฉลียงใต้พาลายเรือนหลังใหญ่นะครับหันหน้าไปทางบันไดขึ้นเรือนนะครับ คุณนวลซึ่งเป็นน้องสาวของคุณหญิงนาคเนี่ยกำลังเป็นสาวเต็มตัวครับก็อุ้มคุณฉิมก็คือรัชกาลที่สองซึ่งตอนนั้นยังทรงพระเยาว์อยู่นะครับคุณนวลก็อุ้มคุณฉิมเนี่ยไปนั่งคอยรับที่กลางนอกชานครับโดยให้หลานชายก็คือคุณฉิมเนี่ยนั่งบนตักหันหน้าออกทางบันไดเรือนครับแล้วก็หันหลังให้กับคุณหญิงนาคพี่สาวครับ เจ้าพระยาจักรีก็ขึ้นจากเรือครับแล้วก็เดินตรงขึ้นบันไดบ้านมาเดินผ่านนอกชานมาพอถึงที่คุณนวลนั่งอยู่เนี่ยก็ก้มตัวลงไปจับอันนี้จับอะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณหญิงท่านก็เลยบอกว่าเจ้าคุณจับนมน้องสาวฉัน ซึ่งเจ้าพระยาจักรีท่านเจ้าคุณก็เลยบอกว่าเปล่าฉันจับแก้มลูกฉันต่างหากซึ่งแก้มคุณฉิมกับนมคุณนวลก็อยู่ในระดับเดียวกันแหละครับคุณนวลเนี่ยแกนั่งหันหลังให้คุณหญิงนาคครับท่านเจ้าคุณก็จะว่าไปก็แก้ตัวหลุดนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยสักสองวันถัดมาครับคุณหญิงท่านก็ปรารภขึ้นว่าหม่อมบุญนาคทนายคนสนิทของเจ้าคุณเนี่ยเป็นพ่อม่ายอยู่ น่าจะปลูกฝั่งเสียให้เป็นฝั่งเป็นฝาเขาเป็นคนมีตระกูลสืบเชื้อสายมาแต่ขุนนางกรุงเก่า ถ้ายกแม่นวลน้องสาวฉันให้เสียก็จะสมน้ำสมเนื้อกันจะได้พึ่งพาอาศัยกันต่อไปเจ้าคุณจะว่าอย่างไร ซึ่งท่านเจ้าคุณท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ โดยสรุปก็คือหม่อมบุญนาคก็คือลูกแขกซึ่งเป็นสหายกันมาตั้งแต่กรุงเก่านั่นน่ะก็ได้แต่งงานกับคุณนวลซึ่งเป็นลูกมอญครับก็ซึ่งมีผลให้สกุลบุญนาคเนี่ยเกี่ยวพันกับราชวงศ์จักรีสืบมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยท่านตบท้ายว่าเพลงแขกมอญบางช้างก็มีกำเนิดมาจากเพราะฝ่ายหนึ่งเป็นแขกอีกฝ่ายหนึ่งเป็นมอญนี่แหละครับ หลังจากสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยตีกรุงเวียงจันทร์ได้สำเร็จนั่นแหละครับแล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมายังกรุงธนบุรีได้เรียบร้อยเนี่ย ท่านก็ได้นางเฉลยสาวชาวเวียงจันทร์นามว่าแว่นครับมาเป็นอนุภรรยาด้วยอีกคนหนึ่งครับ แล้วก็ได้รับความโปรดปรานอย่างมากครับนั่นก็ทำให้สมเด็จเจ้าพระยาและท่านผู้หญิงนาคเนี่ยเกิดปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ เหตุเกิดจากเฉลยสาวชาวเวียงจันทร์ที่ชื่อว่าแว่นนี่แหละครับ เจ้าจอมแว่นเนี่ยเป็นธิดาขุนนางแห่งนครเวียงจันทร์นะครับ เมื่อปี สอง พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยยกทัพหลวงไปตีเวียงจันทร์คราวเดียวกับที่เชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วก็พระบางเนี่ยมาจากเวียงจันทร์นั่นแหละครับ เข้ามาถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ แล้วก็ส่งรับเจ้าจอมแว่นมาเป็นบาทบริจาริกาด้วย ก็คือเอามาเป็นฝ่ายในของท่านนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อท่านขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยเจ้าจอมแว่นก็ต้องเผชิญกับพระมเหสีที่มีคำเปรียบเทียบว่ามเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือนี่แหละครับ เรื่องนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เขียนถึงเจ้าจอมแว่นไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้ด้วยครับ เล่าเรื่องราวเมื่อครั้งที่เจ้าจอมแว่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในทำเนียบของสมเด็จเจ้าพระยา แล้วท่านผู้หญิงที่ขึ้นชื่อเรื่องความหึงหวงเนี่ยก็มีปากเสียงกับสมเด็จเจ้าพระยาด้วยเรื่องคุณแว่นเนี่ยแหละบ่อยครั้งมากครับ เนื้อหาในหนังสือตอนหนึ่งระบุอย่างนี้ครับบอกว่าคืนวันหนึ่งท่านผู้หญิงถือดุ้นแสม ไปยืนคอยดักอยู่ในที่มืดบนนอกชานเรือน พอคุณแว่นเดินออกมาจากเรือนหลังใหญ่อันเป็นที่อยู่ของสมเด็จเจ้าพระยาท่านผู้หญิงก็เอาดุ้นแสมตีหัวคุณแว่นก็ร้องขึ้นว่าเจ้าคุณขาคุณหญิงตีหัวดิฉัน สมเด็จเจ้าพระยาก็โกรธมากนะครับฉวยได้ดาบจากเรือนเนี่ยก็จะมาฟันท่านผู้หญิงครับท่านผู้หญิงก็วิ่งเข้าเรือนที่ท่านอยู่แล้วก็ปิดประตูลั่นดานไว้ครับสมเด็จเจ้าพระยาก็เอาดาบฟันประตูอยู่โครมโครมเลยครับ คุณศันสนีย์วีระสินชัยเนี่ยเขียนหนังสือลูกท่านหลานเธอที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในราชสำนักนะครับเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งที่สุดครับที่คุณหญิงเนี่ยแสดงออกซึ่งความหึงหวงในกรณีของเจ้าจอมแว่นครับ ต่อจากนั้นนะท่านผู้หญิงก็ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับสมเด็จเจ้าพระยาอีกเลยนะครับตราบจนรัชกาลที่หนึ่งสวรรคตเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องหึงผัวอย่างเดียวนะครับสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยทรงเป็นพระราชมารดาครับของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็มีเรื่องเล่าลือกันหรือว่าสันนิษฐานกันต่อๆมาครับว่ารัชกาลที่สองเนี่ยทรงบาดหมางกับพระราชมารดาถึงขั้นวิวาทกันอยู่บ่อยๆนะครับ เรื่องนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยได้ทรงพระราชนิพนธ์ประวัติต้นรัชกาลที่หกโดยใช้นามปากกาว่ารามวชิราวุธนะครับ ในตอนหนึ่งของหนังสือเนี่ยทรงอธิบายปัญหาเรื่องการคัดเลือกบุคคลที่จะมาถวายน้ำสงฆ์มุรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระองค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เจ้านายฝ่ายหน้าและเจ้านายฝ่ายในครับ โดยในขั้นแรกเนี่ยมีเจ้านายฝ่ายในนี่ถูกเลือกมาถวายน้ำสงฆ์เจ็ดพระองค์นะครับ ใจความตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยรัชกาลที่หกทรงไม่พอพระราชหฤทัยพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่เท่าใดนักครับที่จัดแจงผู้ถวายน้ำสงฆ์มาหลายคนครับแต่ไม่ทรงขัดขวางแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าทรงให้ความเคารพพระบรมวงศานุวงศ์ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทรงได้รับการทักท้วงจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแม้นเขียนครับซึ่งเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับว่าตามประเพณีแล้วเนี่ยไม่เคยมีเจ้านายฝ่ายในถวายน้ำสงฆ์มาก่อนครับเจ้านายฝ่ายในนี่น่าจะหมายความได้ถึงเจ้านายที่ผู้เป็นสตรีนะครับในการนี้จึงเป็นการถกเถียงกันครับว่าควรให้เจ้านายฝ่ายในเนี่ยถวายน้ำสงฆ์หรือไม่ครับ รัชกาลที่หกก็มีพระราชประสงค์ต้องการให้เสด็จแม่ของพระองค์เนี่ยก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยถวายน้ำสงฆ์ด้วยพระองค์หนึ่งครับ แต่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ก็ทรงแย้งว่าหากจะงดให้ฝ่ายในถวายน้ำสงฆ์ก็ควรจะงดทั้งหมดครับเพราะในอดีตครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่สอง สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระราชมารดาในรัชกาลที่สองเนี่ยก็ไม่ได้ถวายน้ำสงฆ์ครับ ซึ่งรัชกาลที่หกก็ทรงมีพระราชดำรัสว่าการให้พระราชมารดาถวายน้ำสงฆ์นั้นน่ะไม่มีอะไรนอกเสียไปจากการเป็นสวัสดิมงคล และก็มีพระราชดำริว่าที่สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยไม่ได้ถวายน้ำสงฆ์ในสมัยนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าแม่ลูกท่านบาดหมางกันครับ รัชกาลที่หกทรงอธิบายไว้ในหนังสือนะครับมีความอย่างนี้ครับบอกว่า ฉันจำได้ว่าได้เคยฟังทูลกระหม่อมอันนี้ท่านหมายถึงรัชกาลที่ห้านะครับทรงเล่าว่าสมเด็จพระอมรินทร์กับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าท่านวิวาทกันบ่อยๆเช่นเมื่อครั้งงานพระเมรุพระศพสมเด็จพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารีก็คือพระชนนีของสมเด็จพระอมรินทรานะครับ เมื่อถึงเวลาเก็บพระอัฐิสมเด็จพระอมรินทราก็ได้เสด็จไปยืนเท้าฉากอยู่ข้างหนึ่ง แล้วตรัสแก่พระญาติว่า แม่ข้าเป็นเจ้าอย่ามาเอากระดูกแม่ข้าใส่เรือประทุนไป กระดูกแม่ข้าลงได้แต่เรือกัญญา ในขณะนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยเนี่ยทรงยืนเท้าฉากอยู่อีกข้างหนึ่งครับแล้วก็ตรัสแก่พระญาติบ้างว่าท่านว่าแม่ท่านเป็นเจ้าก็ตามทีแต่ก็เป็นแม่ของเราเหมือนกันเราเป็นไพร่เราก็เอากระดูกของแม่เราใส่เรือประทุนไปสิ รัชกาลที่หกท่านบอกว่าแม่ลูกท่านไม่ถูกกันมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้ายังไม่ได้ปราบดาภิเษกแล้วครับแล้วก็รัชกาลที่หกก็บอกว่าได้ทราบว่าท่านเกิดบาดหมางกันเพราะสมเด็จพระอมรินทราท่านทรงหึงจัด และสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยท่านเข้าข้างพระชนกก็เรียกว่ารัชกาลที่สองท่านเข้าข้างพ่อครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ดูจะมีมูลความจริงนะครับด้วยหลายเหตุทีเดียว ครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นในเหตุที่เจ้าฟ้าบุญรอดครับทรงพระครรภ์กับรัชกาลที่สองได้สี่เดือนนะครับโดยที่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้รับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองพระองค์ครับ เจ้าฟ้าบุญรอดก็จึงทรงวิงวอนขอให้เจ้าจอมแว่นเนี่ยช่วยเหลือนำความขึ้นกราบบังคมทูลรัชกาลที่หนึ่งครับ ซึ่งเจ้าจอมแว่นก็เป็นผู้มีวาทศิลป์นะครับแล้วก็พูดอะไรรัชกาลที่หนึ่งท่านฟังครับ เมื่อทูลความจริงให้ทรงทราบเนี่ยก็ทำให้รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ทรงพิโรธมากถึงขั้นสั่งลงพระราชอาญานะครับก็จึงถือว่าเจ้าจอมแว่นมีส่วนช่วยให้รัชกาลที่สองพ้นผิดในเรื่องนี้อย่างมากนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าฟ้าบุญรอดเนี่ยกำลังจะมีพระประสูติการครับแต่ประชวรพระครรภ์นานกว่าสองวันครับรัชกาลที่สองก็จึงรับสั่งให้ข้าราชบริพารเนี่ยเข้าไปหาเจ้าจอมแว่นเพื่อให้ช่วยขอรับพระราชทานน้ำล้างพระบาทของรัชกาลที่หนึ่งครับโดยรัชกาลที่หนึ่งมีพระราชดำริว่าเป็นเพราะได้ทำเรื่องเทวดารักษาวังไม่พอใจจึงทำให้ออกลูกยากครับ ดังนั้นก็จึงพระราชทานน้ำล้างพระบาทให้เจ้าจอมแว่นไปถวายเจ้าฟ้าบุญรอดครับ แล้วก็ครั้นได้ดื่มแล้วก็มีพระประสูติการพระราชโอรสนะครับแต่พระโอรสก็สิ้นพระชนม์ลงในวันนั้นแหละครับ จากทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ารัชกาลที่สองเนี่ยทรงมีพระราชปฏิสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเจ้าจอมแว่นอยู่มากนะครับแต่นั้นก็เป็นเหตุจนทำให้สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยไม่พอพระราชหฤทัยหรือเปล่าเนี่ยคงไม่รู้ละครับไม่ทราบได้และก็ที่ทั้งสองพระองค์ทรงมีความสนิทสนมแล้วก็ถวายความเคารพกันเนี่ยก็คงเป็นเพราะเจ้าจอมแว่นเนี่ยเป็นผู้ถวายงานรับใช้รัชกาลที่หนึ่งอย่างใกล้ชิดนะครับและก็เป็นพระสนมเอกคนโปรดก็จึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับที่รัชกาลที่สองจะทรงขอความช่วยเหลือจากเจ้าจอมแว่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่ารัชกาลที่สองกับสมเด็จพระราชมารดาเนี่ยจะมีเรื่องบาดหมางกันแต่ก็ด้วยความที่เป็นแม่ลูกแหละครับก็ตัดกันไม่ขาดครับซึ่งสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยทรงเป็นพระภริยาคู่ทุกข์คู่ยากของรัชกาลที่หนึ่งตั้งแต่ยังทรงดำรงตำแหน่งขุนนางในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ รัชกาลที่สองก็ทรงเคารพแล้วก็ถวายพระเกียรติพระราชมารดาก็เห็นได้ครับเมื่อขึ้นแผ่นดินใหม่ในรัชกาลที่สองเนี่ยทรงโปรดเกล้าสถาปนาพระราชมารดาเนี่ยขึ้นเป็นสมเด็จพระอมรินทรามาตย์นับเป็นการถวายพระเกียรติสูงสุดครับ ต่อมาภายหลังรัชกาลที่หกเนี่ยจึงได้โปรดเกล้าให้เฉลิมพระนามใหม่ว่าสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีครับ สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยเสด็จสวรรคตนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับซึ่งเป็นพระราชนัดดานะครับสิริพระชนได้ แปดสิบเก้า พรรษาครับทรงอายุยืนทีเดียวนะครับ พระบรมศพเนี่ยประดิษฐานที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยพระราชทานพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพนะครับแล้วก็โปรดให้สร้างพระเมรุมาตรขนาดใหญ่ขึ้นครับ จนถึงวันที่สองพฤษภาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จึงถวายพระเพลิงพระบรมศพณพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวงครับและก็นำพระบรมอัฐิไปประดิษฐานที่หอพระธาตุมณเฑียรในพระบรมมหาราชวังนะครับ ไม่ว่าสมเด็จพระอมรินทราเนี่ยจะเป็นมเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าจากบันทึกจากบทความหรือว่าข้อมูลหลักฐานที่มีมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะพูดไปในทางเดียวกันนะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงครับ พระองค์ก็เป็นพระมเหสีคู่ทุกข์คู่ยากของรัชกาลที่หนึ่งมาตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์นะครับ แล้วก็ทรงเป็นพระราชชนนีในรัชกาลที่สองด้วยครับ ทรงมีพระชนมายุยืนยาวมาจนถึงแผ่นดินรัชกาลที่สาม ก็นับได้ว่าทรงเป็นพระมเหสีและเป็นพระบรมราชินีพระองค์แรกของแผ่นดินรัตนโกสินทร์ครับ เรื่องราวของพระองค์เนี่ยน่าสนใจไม่น้อยเลยจริงๆนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ